<laughs> เจออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดู เห็ดไค่ ในกะต่า นี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้โห โอ้ย งามงาม งามงาม บาดนี้เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดแดง เห็ดแดงจุ่มหนึ่ง งามงามพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เนี่ย สองดอกพุ้น นี่ ดูดู นี่ สวยไหม สวยไหม งามงามงาม เก็บเก็บเก็บ โอ้ย คือหมานแท้ พุ้นน่ะ ได้สองดอก งามงาม ไปไป กลับบ้านนำกันเฮา ดู พี่น้อง หางนกยูง เบิ่งหางนกยูงทางพี้ ดู แต่ว่าดินทางพี้มันแห้ง ฝนบ่ตก เห็ดกำลังจะวาย เห็ดกำลังแห้งค่ะ เบิ่งเห็ดกะห่างๆ แต่ว่าก็พอได้อยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งนำกันยาวๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวจะเก็บ ไปดูค่ะ นั่นเด้อ ทางนี้มาเก็บเห็ด มาพ้อเพิ่นก่นจิโปมพอดีค่ะ
อ๋อ ว่ามันเฮ็ดอิหยัง
มาพ้อก่นจิโปมเบิ่ง ไปเฮ็ดคลิปก่นจิโปมกันเด้อ ได้หลายบ่
บ่ เขาก็เข้ามา
บ่ ส่อง เขาส่องกับตาเลยเด้อ
ส่องหยังครับ บ่มีหยังเขาก็มา
บ่ ว่ามีแต่ใบไม้ตัวนี้
เออ เขาก็มาเดียว
ใส่ ใส่ โอ้ นั่นน่ะน่ะ โอ้ เพิ่นใส่ในขวดไว้
พากันมาโดนเติบไปติ
ก็ย่างมาตั้งแต่พุ้นล่ะค่ะ ดูนี่ พอได้อยู่เด้พี่น้อง กะต่าหมาน กะต่างามเฮา มื้อนี้เขามาเก็บกะโอเคอยู่ กะต่างามเฮา <laughs> พอได้ป่นอยู่ค่ะ พอได้ป่น ไป เฮาหาต่อเนาะค่ะเนาะ ไป เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆ นี่
แม่นครับ แต่ผมเข้ามานี่ มีป้ายบอก ต้นไม้สองป้าย แล้วก็สิ แม่แม่ พุ่นก็มึงขออยู่ตัวนึงสองตัว
อุ้ย ค่ะ เบิ่งนะพี่น้อง เอาพ่อ เห็ดระโงกกับป้า
เอ้
เอ้ย เอาเมียนำแน่
พุ่นน่ะ แมงกินหมด
นี่กะต่าใหญ่เปียก
บ่ได้ตั้งใจเก็บเด้นี่ เก็บไม่ได้ดอกนึงเทะเลอยู่นี่
พุ่น
โอ้ย สะลองงองกันอยู่ข้างกันก็มีพวกนี้พุ่นน่ะ
เอ้ย
เห็ดเผิ้ง สะลองงอง เห็ดเผิ้งขาหยังก่อเพิ่นว่า
เผิ้ง
ขางอ ทางนี้ว่าเห็ดเผิ้งขางอ หมู่เฮาเอิ้นเห็ดสะลองงอง
ไป
อ่ะ นี่บ่นี่ นี่เผิ้งน้ำอ้อย
จ้ะ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อย
นี่สอง พี่ดอกหนึ่ง กำลังเกิด เห็ดกำลังเกิด นั่น ดอกยังแข็งอยู่
เนาะ
นั่นกำลังเกิดใหม่ๆอยู่เด้อนี่
เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยมันอยู่ใต้ฮ่มแคน เออ
นี่กำลังเกิดใหม่ๆอยู่ เห็ดก็ออก เห็ดก็ออก
ไม่
โอ้ย มื้อแลงมาไต่ได้หมด
ห่วย
ตัวนี้ มันสิเน่าแล้ว อย่าฟ้าวเถาะ
เออ ก็บ่ คันบ่ได้ก็เอาเป็นเสื้อซะ
เอา อันไม่เรื่องบ่อยากว่าซั่น นี่ดอกหนึ่งเห็ดไข่ ปั๊บ นี่ โอ้ย บ่เป็นหยัง โอ้ย หอมอยู่ เอาคือเก่า
ขา
พี่ดูพี่ดอกหนึ่ง นั่นน่ะ เออ แข็งๆอยู่
เอา ยกเบิ่งแน่
ดอกน้อยๆหนึ่ง เดี๋ยวหาดอกใหญ่ๆก่อน
ค่ะ โอ้ย มาดู พี่น้อง ย่างไปย่างมา เดี๋ยว เบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่งฮังมดตะนอยกัน ฮังมดตะนอย นี่หยังเฮ็ดอยู่เทิงกกไม้เด้พี่น้อง คือเป็นจั่งซี้พุ้นนะ หนีแล้ง ดู ถ่ายอยู่ จ้า เนี่ยพี่น้อง เห็ดเขาไข่อีกดอก ป่ะป่ะ เมือบ้านนำกันเนาะ ได้หลายเติบละ ได้พอป่นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งกะต่าเด้อพี่น้อง เบิ่งในกะต่า พุ้น มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ดอกหนึ่ง เอาลงไป นี่ ไป หาต่อค่ะ เห็ดเข้าไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่บ่จ้า <laughs> แม่น เห็ดไข่คักๆล่ะค่ะ นี่ล่ะ เห็ดไข่ บ่แม่นเห็ดกอเด้ เห็ดไข่ นะ ตื่มกันลงไป เมื่อกี้เห็นกระรอกวิ่ง กระรอกกระแตวิ่ง วิ่งเข้าโพรงไม้แล้ว ฮะ นู่น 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 แล่นไปพุ้นแล้ว ฮะ ฮะ
ถ่ายเก็บรถ
เนี่ย โอ้ยล่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง เอาคือตาฮักแท้ นั่นน่ะ เห็ดระโงก พี้ดอกหนึ่ง พี้ดอกหนึ่ง ว้าย เห็ดแห้ง เห็ดระโงกแห้งแห้ง โอ้ยเนาะ ค่ะเดี๋ยว สวย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง
ดอกหนึ่ง เห็นบ่นี่เห็ดเผิ้ง
จ้ะ เว้ย
สองดอกพุ่น
อ๋อ ได้เห็ดไข่ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดเผิ้งเอาบ่นี่ เอาอยู่บ่เห็ดเผิ้ง
เอา
โอ้ ข่อยเอาเข้ากะต่าแล้วล่ะ
นี่ โอ้ย ขาหัก แม่มัน ได้สองท่อนเลย นั่นน่ะ พี่น้อง พี่น้อง ตาใหญ่เปียกยัง
คนหากินหมาน
คนหากินหมาน
โอ้ คนหากินหมานเนี่ย
บ่าวเปียกฟิชชิ่ง นี่ ยายเตย เดี๋ยวเบิ่ง นี่เด้อ
เห็ดถ่าน
กะต่ายายเตี้ย ตายายอุ่นจ้วย มีแต่สัมภาระแนวอยากแนวกิน <laughs> ย่านเจ้าของอดตาย <laughs> ฮอดหนทางแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดรถละ ฮอดหนทางย่าง ถึงเวลาแล้ว กะคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขอฝากช่องยุพิน ชาแนลด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยุพิน ชาแนลด้วยค่ะ นะคะ ตาเฮา ตาหมาน สวัสดีค่ะ